จะสร้างระบบลงชื่อนะคะให้เราดูอาจารย์จะวางไว้ในส่วนนะย้อนกลับมาที่ตัวบทนำของเรา ตัวบทนำของเราตัวนี้ อาจารย์ขออนุญาตเอาเอาธงกลับมาไว้เหมือนเดิมก่อนนะคะ ในบทนำของเราตัวนี้นะคะก็คือมันจะมีเป็น title ถ้าเราจำได้ก็คือมีเป็นข้อความย้อนกลับมานะคะ มีสั่งมี wait เพื่อให้ทำการหน่วงหน่วงเวลาในการรอ มีการใส่ชื่อของเราจำได้ไหมคะใส่ชื่อเป็นผู้จัดทำของเรานะแล้วเราก็ใส่เอฟเฟกต์แล้วก็มีสาขาเห็นไหมคะก็คือมีเป็นสาขาของเราขึ้นมานะคะ ทีนี้นะคะพอเวลาที่มันสั่งแสดงผลตัวนี้ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะเราก็จะต้องรับค่าจาก user หรือผู้ใช้ในที่นี้อาจจะเป็นชื่อเป็นรหัสประจำตัวอะไรของเขาก็แล้วแต่นะคะเราก็สามารถที่จะกรอกชื่อให้เขากรอกชื่อลงไปแล้วเก็บค่าไว้ในตัวแปรได้ ทีนี้เวลาที่เราทำนะคะก็คือถ้าเราดูตามจากในเอกสารนะคะที่ที่ที่อาจารย์ให้ก็คือตัวนี้นะคะการสร้างระบบลงชื่อในการสร้างระบบลงชื่อตัวนี้นะคะก็คือเราจะต้องใช้ไอคอน configuration เนี่ยค่ะดึงเอาวางเข้ามาช่วยเหมือนกันโดยใช้สัญลักษณ์ไอคอน interaction เข้ามาช่วยตามแบบตัวนี้นะคะอ่ะทีนี้เราลองมาดูว่าเอ๊ะแล้วถ้าเราทำเราทำยังไง อาจารย์จะดึงนะคะ interaction icon ตัวนี้นะคะเอามาวางไว้ทางด้านล่างของบทนำตัวนี้ นะคะตัวนี้นะคะ อาจารย์ใส่ชื่อเป็น username คือเราจะรับชื่อของเขา username นะคะเราจะรับชื่อของเขา นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยนะคะอาจารย์จะใส่เป็น map icon มาวางไว้ เห็นไหมอาจารย์ใส่เป็น map icon แบบนี้นะคะมาวางไว้ อ่าอ่านะคะใส่เป็น map icon มาวางไว้ ตรงนี้นะคะ ดึง interaction มาวางไว้นะคะแล้วก็ดึง map icon ก็คือตัวนี้นะคะดึงเอาเข้ามาวางไว้ให้อยู่ทางขวาถ้าสมมุติว่าดึงผิดหนูก็แค่ทำไมคะลบนะก็กดปุ่ม delete เอาเมาส์ไปคลิกอะค่ะเพื่อให้เกิดแถบสีดำๆที่ไอคอนแล้วเราก็กดปุ่ม delete ลบทิ้งไปได้นะคะ อ่ะตอนนี้เราจะต้องดึงนะคะตัวนี้ออกมาให้ได้แบบนี้เรียบร้อยแล้ว โอเคนะคะ อาจารย์ไปค่อนข้างเร็วนะคะเพราะว่าอาจารย์จะต้องเหลือเวลาอีกส่วนหนึ่งนะคะให้เราไปทำตัวชิ้นงาน ซี ไอ ตัวนี้ของเราด้วยนะคะ อ่ะพอเราได้ตัวนี้ค่ะเสร็จ ได้อย่าง อ่ะพอได้เสร็จแล้วอะค่ะการรับค่าจาก user ผ่านคีย์บอร์ดเนี่ยเราจะต้องใช้เป็น response type ที่เป็นแบบ text entry ตัวนี้นะคะ response type ตัวนี้ให้เราเลือกนะคะเวลามันขึ้น dialog ตัวนี้ขึ้นมา response type ตัวนี้ให้เราเลือกเป็น text entry ทันไหมคะ เลือกเป็น text entry แล้วคลิกที่ปุ่มโอเคนะแล้วคลิกที่ปุ่มโอเค text entry นะคะ select เลือกเป็นเป็นจุดสีดำแบบนี้นะคะ แล้วถึงค่อยคลิกที่ปุ่มโอเคแบบนี้เห็นนะปึ๊บนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยนะคะ ตัวงานของเราเนี่ยตรงนี้นะคะ อาจารย์ให้เราใส่เป็นเครื่องหมายดอกจัน ตรงชื่อตรงนี้นะคะ อาจารย์ให้เราใส่เป็นเครื่องหมายดอกจันนะคะเพื่อให้มันสามารถรับค่าได้ทุกค่านะคะให้มันสามารถรับค่าได้ทุกค่านะคะ เสร็จแล้วเราจะเข้าไปใส่นะคะไอคอนเพื่อใส่ใส่ตัวแปรนะคะเพื่อที่จะให้นำเอาสิ่งที่ user เนี่ยเขาพิมพ์กรอกเข้าไปเนี่ยให้มันเก็บค่าไว้ในตัวแปร เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยอาจารย์ให้เราดึง map icon มาวางไว้ ให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปใน map icon ตัวนี้นะคะดับเบิลคลิกเข้าไปใน map icon ตัวนี้อ่ะว่าไงได้ดอกจันอย่างดับเบิลคลิกเข้าไปที่ map icon ตัวนี้อย่าง เห็นไหมคะ เสร็จแล้วดึงไอคอน calculation มาวางไว้นะคะดึงไอคอน calculation มาวางไว้ สมมุติว่าอาจารย์ตั้งชื่อตัวนี้ว่ากำหนดตัวแปรอ่ะถึงตัวนี้อาจารย์รอแล้วนะคะกำหนดตัวแปร name อ่ะกำหนดตัวแปร name ฐานเนาะกำหนดตัวแปร name นะคะอ่ะโอเคนะคะ เสร็จแล้วทีนี้นะคะดับเบิลคลิกนะคะดับเบิลคลิกเข้าไปที่ไอคอน calculation ที่เราตั้งชื่อว่าเป็นกำหนดตัวแปร name อะค่ะ เราดับเบิลคลิกเข้าไปนะคะเวลาที่เราจะกำหนดนะคะในส่วนของ user ตัวนี้เวลาให้มันรับค่าค่ะ เราจะต้องกำหนดชื่อของตัวแปร สมมุติว่าอาจารย์ตั้งชื่อเป็น name ตัวแปรของเรานะคะ อาจารย์ตั้งชื่อว่าเป็น name name ก็คือเป็นชื่อนะคะเป็น name นะคะ name colon นะคะ name colon เท่ากับ user เออโทษค่ะ name colon เท่ากับ entry text นะคะ ตอนที่เราเลือก response type อะค่ะ เราใส่เป็นเราเลือกเป็น text entry ถูกไหมคะ มันจะสลับกันนิดนึงนะ ตอน response type เนี่ยเราเลือกเราเลือกตัว response type เป็น text entry แต่พอเวลาที่เรามากำหนดตัวแปร name ตัวนี้ เราจะต้องพิมพ์ว่าค่าของตัวแปร name ตัวนี้เป็น empty text มันจะสลับกันนะคะ มันจะสลับกันนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ให้เราใส่เป็น empty text จากตัวอย่างตัวนี้ name ตัวที่เป็นสีเขียวเขียวตัวนี้ค่ะ คือตัวแปร พอเราพอเรารับเอ่อพอเราตั้งค่าตัวแปรตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ยให้เราจำไว้เลยว่า ค่าที่เราจะพิมพ์ต่อไปนี้มันจะเก็บเอาไว้ในตัวแปร name เข้าใจคำว่าตัวแปรเนาะเสร็จแล้วเนี่ยพอเวลาที่เราจะเรียกใช้ตัวแปร name ตัวนี้มันก็คือจะเป็นการแสดงผลของค่าที่อยู่ในตัวแปร name นะคะตอนนี้มันจะเป็นมันจะเป็นค่าที่เหมือนกับแสดงผลออกมาเอ่อเหมือนกับพอเราปิดเครื่องมันก็จะหายไปนะคะตัวนี้มันจะเป็นแบบนี้อยู่ก่อนนะคะนอกจากว่าเราจะเก็บลงไปในในฐานข้อมูลของเราซึ่งจะพูดถึงตอนหลังๆนะคะอ่ะตอนนี้พอเราได้เป็น name ออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อาจารย์ก็ close ปิด มันก็จะขึ้นมาถามเราอีก ก็ให้เราตอบ yes นะคะแล้วก็ตอบโอเค ตอนนี้เราจะต้องได้ออกมาแบบนี้นะคะ พอได้มาเสร็จเรียบร้อยแล้วอะค่ะ เราจะต้องไปทำการตกแต่งว่าให้ตัวค่าของตัวแปรตัวนี้เวลาที่ที่ user เขากรอกเนี่ยบางทีเขาไม่รู้ว่าจะกรอกอะไรตรงไหนนะคะเวลาเราจะบอกเขาให้เขากรอกเนี่ยนะคะเราจะต้องมาใส่ไว้ตรง interaction icon เห็นไหมคะตรง interaction icon ที่เป็น username ตรงนี้นะคะเราก็ดับเบิลคลิกเข้าไป พอดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วอะค่ะเราจะเห็นเป็นสี่เหลี่ยมนะคะสี่เหลี่ยมเป็นพื้นที่เราสามารถที่จะเลือกได้อะค่ะว่าจะวางไว้ตรงไหนนะคะตัวอักษรเล็กใหญ่นะคะตัวอักษรเล็กใหญ่ตรงนี้เราก็ทำไมคะจับให้ดับเบิลคลิกเข้าไป มันจะเกิดเป็น property interaction เอ่อ interaction text field ขึ้นมานะคะสมมุติว่านะคะคุณให้เราดูที่แท็บ text ตัวนี้ค่ะ ที่แท็บ text ในแถบ text ตัวนี้เราสามารถที่จะทำการเลือกรูปแบบฟอนต์นะคะที่เราเวลาที่ user เขากรอกเนี่ยนะคะจะให้เป็นฟอนต์ตัวอักษรแบบไหนเราเลือกได้ ขนาดของตัวอักษรเราจะให้เลือกเป็นแบบไหนเราเลือกได้นะคะ สีนะคะสีของตัวอักษร text ตัวนี้นะคะสีของตัวอักษรเป็นสีอะไรที่อยู่เวลาที่ user เขาพิมพ์ในช่องกรอกตัวนี้ค่ะจะให้เป็นสีอะไรเราเลือกได้นะคะ background นะคะ background ก็คือเป็นสีของกล่องตัวนี้ค่ะจะให้เป็นสีอะไรเราเลือกได้ เพราะฉะนั้นสมมุติว่านะคะอาจารย์เลือกให้ตัวอักษรเนี่ยมันมีขนาดใหญ่นิดนึงตัวนี้เวลาจะเลือกมาแล้วถ้ามันมีแค่สิบตัวสิบ point อะค่ะให้เราคลิกเป็น other เพื่อเลือกขนาดให้มันมากกว่านี้นะคะเราเลือก other แล้วเราก็กรอกเข้าไปเองได้เลยว่าเราจะใช้ขนาดตัวอักษรประมาณเท่าไหร่ สมมุติว่าอาจารย์ใช้ประมาณสักยี่สิบนะคะอาจารย์ใช้ประมาณสักยี่สิบ point สีเราก็เลือกสีได้เลยนะคะก็คลิก นะคะคลิกที่ ถาดสีตัวนี้นะคะคลิกที่ถาดสีแล้วเราก็มาเลือกสีได้เลยมันก็จะมีตารางถาดสีอะค่ะอยู่ทางด้านบนให้เราเลือก เราก็เลือกสีที่เราต้องการ สีตัวนี้มันจะเป็นสีที่เป็นเอ่อเขาเรียกอะไรนะเป็นสีที่มันจะเป็นตัวฟอนต์เป็นตัวอักษร นะคะ background คุณจะเปลี่ยนหรือไม่ก็แล้วแต่อันนี้เราก็คลิกมาหลักการเลือกสีเหมือนสีตัวอักษรทุกอย่างสมมุติว่าอาจารย์เป็นสี ตัวอักษรอาจารย์เป็นสีเขียวสมมุตินะคะแล้วก็พื้นเป็นสีขาวสมมุติอาจารย์เลือกแค่นี้อาจารย์กดปุ่มโอเค อาจารย์จะต้องได้ออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ นะคะขนาดตัวอักษรขนาดยี่สิบ color สีเป็นสีเขียวแล้วก็ background เนี่ยค่ะเป็นสีขาว นะคะ background เป็นสีขาวนะคะ โหมดนะคะโหมดตัวนี้นะคะก็คืออาจารย์เลือกเป็น transparent นะคะ ถ้าอาจารย์เลือกเป็น transparent ปั๊บเนี่ยนะคะตัวเนี้ยนะคะปกติที่เราเคยใช้เป็น transparent ปั๊บก็คือมันจะเป็นเขาเรียกอะไรนะ มันจะเป็นมันจะเป็นแบบโปร่งใส ตัวนี้ค่ะเราสามารถที่จะเลือกโหมดได้แต่ถ้าสมมุตินะคะเราไม่ทำการเลือกโหมดนะคะเราเลือกเป็น opaque ตัวนี้เหมือนเดิมนะคะเราก็จะได้ตัว background แล้วก็ได้ color สีอะค่ะตัวนี้เหมือนเดิมอันนี้คือขึ้นอยู่กับดีไซน์ของเรา นะคะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยบางคนอาจารย์เห็นเออบางคนก็เอาภาพอะค่ะมาวางแปะเอาไว้เป็นช่องเหมือนเป็นช่องกรอกข้อมูลอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเปลี่ยนตรงโหมดตัวนี้เป็น transparent เพื่อไม่ให้มันไปทับกับภาพที่เป็นช่องกรอกข้อมูลของเขาของเขาอย่างเงี้ยอันนี้คือแล้วแต่ไอเดีย นะคะเสร็จแล้วเราลองคลิกที่ปุ่มโอเคดู พอเราคลิกที่ปุ่มโอเคเสร็จแล้วเนี่ย user ก็จะยังไม่รู้หรอกนะว่าตรงเนี้ยเขาจะต้องกรอกอะไรเพราะฉะนั้นเราจะต้องคลิกที่ปุ่มไอคอนที่เป็น text ตัวนี้ค่ะแล้วเราก็คลิกเป็นกรุณากรอกชื่อ ตัวนี้นะคะ ให้ได้ออกมาเป็นแบบนี้ โอเคนะคะ พิมพ์คำว่ากรุณากรอกชื่อเข้าไปนะพิมพ์คำว่ากรุณากรอกชื่อนะกรุณากรอกชื่อ อ่ะเสร็จแค่นี้ยังไม่เสร็จดีนะคะพอเวลาเราใส่ตัวนี้เสร็จปั๊บเนี่ยเมื่อกี้นี้เรารู้แล้วว่า user เนี่ยเขาจะต้องทำการกรอกชื่อที่ตรงนี้ ใช่ไหมคะแล้วในสิ่งที่เขากรอกตรงนี้เราเก็บเอาไว้ในตัวแปรที่ชื่อว่า name พอเขากรอกเสร็จปั๊บเราก็จะต้องมีการแสดงชื่อของเขาอะค่ะว่าที่เขากรอกนั้นเนี่ยกรอกเอ่อว่าว่าสิ่งที่เขากรอกลงไปเนี่ยนะคะมันคือข้อความคำว่าอะไร เวลาที่เราอ่ะตัวนี้นะคะอาจารย์ stop หยุดไปนะคะ เวลาเราจะดูนะคะว่าเอ๊ะชื่อที่เขากรอกเข้าไปเนี่ยนะคะตอนนี้ถ้าเราจำได้เรามีการกำหนดตัวแปรชื่อว่า name ใช่ไหมคะกำหนดเมื่อกี้นี้เรากำหนดการแสดงผล เนาะการแสดงผลว่าเขากรอกตรงไหน แล้วก็กำหนดตัวแปรที่ชื่อว่า name พอกรอกเสร็จปั๊บนะคะมันจะต้องมีการแสดงชื่อของ user คนนี้ว่าที่เขากรอกเข้าไปเนี่ยนะคะเขากรอกอะไรลงไป ตรงนี้อาจารย์ให้เราดึง display icon นะคะมาวางไว้สมมุติว่าอาจารย์บอกว่าแสดงชื่อ แสดงชื่อก็คือแสดงชื่อค่าที่อยู่ในตัวแปร name นะคะแสดงชื่อในที่นี้ก็คือแสดงชื่อก็คือเป็นค่าที่อยู่ในตัวแปร name นะคะเราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปใน display icon ที่ชื่อว่าแสดงชื่อ นะคะตัวนี้ เสร็จแล้วเนี่ยอาจารย์ก็จะใส่คำว่าอย่างเช่นอ่ะชื่อของท่าน นะคะชื่อของท่าน คือ ใช่ไหมคะ เวลาเราจะใส่อ้างอิงชื่อของตัวแปรเราจะต้องใส่เป็น วงเล็บเปิดแล้วก็วงเล็บปิดที่มันเป็นตัวปีกกาแล้วก็เป็นชื่อของตัวแปรค่ะที่อยู่ทางด้านใน นะคะเป็นชื่อของตัวแปรที่อยู่ทางด้านใน เพราะฉะนั้นจากตัวอย่างตัวนี้เราจะเห็นได้ว่าตัวแปรที่เราเรียกใช้เนี่ยนะให้มันมาแสดงชื่อก็คือเป็นตัวแปรที่ชื่อว่า name นะคะเป็นตัวแปรที่ชื่อว่า name นะคะแล้วก็มีวงเล็บเปิดแล้วก็วงเล็บปิดคอมในส่วนของตัวแปร name โอเคนะ อ่ะ เสร็จแล้วคลิกที่ปุ่ม pointer นะคะ ตอนนี้มันยังเป็นศูนย์อยู่เพราะเรายังไม่ได้ลองสั่งแสดงผลขยายนะขยายตัว ข้อความตัวนี้ไปให้มันห่างๆนิดนึงนะคะเพราะว่าเผื่อว่าเราเราพิมพ์ พิมพ์ยาวนะคะตัวนี้เราก็เปลี่ยนสีใส่สีได้ตามที่เราตามที่เราต้องการได้นะคะอ่ะ เสร็จแล้วเราลองไปสั่งแสดงผลดูนะคะโดยการคลิกที่ปุ่ม restart เห็นไหมคะ พอเราคลิกที่ปุ่ม restart ปั๊บเนี่ยนะคะมันก็คือจะต้องโชว์นะคะข้อความต่างๆตัวนี้ค่ะโชว์ขึ้นมาปรากฏ พอโชว์ขึ้นมาเสร็จแล้วเขาก็จะขึ้นโชว์ขึ้นมาให้กรอกชื่อเห็นไหมคะสมมุติว่าจะใส่เป็นพนารัตน์ นะคะเห็นไหมคะตัวอักษรสีเขียวพื้นขาวเหมือนที่เราตั้งเอาไว้เมื่อสักครู่นี้ พอเราใส่เสร็จปั๊บเราก็กด enter ก็จะปรากฏชื่อของท่านคือตัวนี้อันนี้เรายังไม่ได้สั่งให้มันสคริปต์รันต่อนะคะมันก็เลยโชว์แค่นี้แล้วก็ยังหยุดอยู่แค่นี้อยู่ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้อาจจะกด stop ตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นจากตรงนี้ก็คือจะเป็นการที่เราเนี่ยนะคะใส่ ใน